พันเป็นหมื่นล้านหลายๆปีมาแล้ว แล้วก็ทำไป ศูนย์แล้วเสร็จแล้วก็ แล้วก็รัฐบาลก็ให้งบใหม่ไปทุกปีทุกปี และเงินเป็นงบประมาณของพวกคนไทยทุกคนทำไมเราต้องไป ไปจ่ายอย่างอย่างนี้ด้วย เราก็ว่า เงินของตัวเองอ่ะของรัฐบาลใช้จ่ายแล้วก็ว่าเงินเป็นเงินของตัวเองไปใช้จ่ายอะไรก็ได้แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเอาเงินไปสนับสนุน เอ่อเรื่องฮาลาลซึ่งเป็นเรื่องที่คณะกรรมการ กลางอิสลามกำหนดขึ้นเองอย่างคนมุสลิมบอกว่าเป็น man-made ไม่ใช่พระเจ้า make ทำขึ้นมาเอง
พูดไปจนเขาเป๋
แล้วแล้วมันก็ไม่
เขาเขา
อุปโลกเอาเอง
ทำใจไม่ได้
ที่จริงมันไม่
เขาแกว่งใช่ไหม
ไม่จำเป็นสำหรับคนอิสลามด้วยซ้ำคนมุสลิมด้วยซ้ำไปเลยค่ะค่ะ แล้วก็พรบอิสลามสองห้าห้าเก้าเนี่ยที่โอนย้าย ศาสนาอิสลามไปอยู่ในหรือกองส่งเสริมอิสลามไปอยู่ใน กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง แล้วก็ มีจังหวัดไหนที่สร้างมัสยิดได้สาม มัสยิด ขึ้นไปก็จะมีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเก้าถึงสามสิบคน ให้พวกนี้ไปเที่ยว บอกชาวบ้านที่เขาปิดสินค้าว่า พวกคนที่ทางศาสนาก็ต้องไปจ่ายค่าธรรมเนียม อิสลามบางทีก็บอกว่า คนก็สงสัยทำไมต้องไปให้เขาบอก อย่างข้าวเนี่ยต้องไปติดตราฮาลาลทำไมมันข้าวอ่ะ ชาวบ้านกว่าจะปลูกข้าวมาได้สีข้าวมาได้เนี่ย ไม่ใช่ง่ายง่าย ก็ไปบอกเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าอยู่เบื้องสูงสั่งมามีการบอกอย่างนี้ด้วยมีอ้างอีกรวมทั้งพวกอาจารย์มหาลัยและพวกข้าราชการกระทรวงต่างสาธารณสุขทั้งหลายไปเชียร์ให้ชาวบ้านติดฮาลาลก็ต้องเสียเงินตอนแรกบอกว่าไม่เสียแต่แต่แล้วก็บอกว่ามีเสียค่า จิปาถะ ชาวบ้านก็เดือดร้อน นอกจากนี้ก็ยังไปของงบประมาณ รัฐบาลมาจ่ายค่าฮาลาลให้ชาวบ้าน เป็นเป็น ในเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ พอชาวบ้านไม่มีเงินจะเองที่จะมาจ่ายค่าฮาลาล ก็ ของบประมาณไปเรื่อยๆก็ ทำให้เดือดร้อนไปหมดและคนที่เดือดร้อนคือผู้บริโภคเราต้องจ่ายเงินในทุกสินค้าที่เราบริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะแต่ละร้านที่เราเข้าไปเนี่ยติดฮาลาลกันทุกได้ทุกสินค้า มันถูกบังคับให้เราต้องส่งส่วยให้คณะกรรมการอิสลาม ค่ะมันเป็นการไม่ยุติธรรมโดยมาอ้างว่าส่งออกแต่จริงๆแล้วสินค้านั้นจ่ายอยู่ในประเทศไทย ก็พวกเราทุกคนไม่ว่าคนพุทธหรือทุกศาสนาต้องมาจ่ายส่วยให้คณะกรรมการอิสลามเราคิดว่าไม่ยุติธรรมเรายังมีภาระต้องจ่ายค่าเล่าเรียนลูกจ่ายค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันทุกอย่างที่จำเป็นแต่จะฮาลาลเนี่ยค่าธรรมเนียมฮาลาล ที่ต้องจ่ายเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยค่ะก็เลยอยากให้พวกเราประชาชนคนไทยเนี่ยช่วยกันมาทอดทำบุญทอดผ้าป่าทุกครั้งมาร่วมกับอปพส กันให้มากๆค่ะเพื่อจะได้ พวกรัฐบาลนักการเมืองข้าราชการทั้งหลายเนี่ยกรุณาลดลด เอ่อ หรือเอากฎหมายอิสลามทั้งหลายออกไปแล้วก็เอาตราฮาลาลออกไปค่ะช่วยกันนะคะเรามาทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อตัวเราเองและเพื่อ คนของประเทศค่ะให้หลุดพ้นจากการปกครองแบบอิสลามเราไม่ใช่ประชาธิปไตยนะคะอย่าหลงเชื่อ
มันเองก็ไม่รู้เรื่องเนี้ย
เรากำลังถูกปกครองด้วยระบบคอลีฟะห์ซึ่งเป็นระบบของอิสลามมาครอบงำประเทศไทยให้ ให้พวก
เออเออก็เงียบ
อิสลาม กองอิสลามเนี่ยทำกฎจดหมายไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดถึง นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบล ท้องถิ่นเนี่ยทั่วเลยสั่งให้ทำโน่นนี่นั่นแบบอิสลาม ซึ่งมัน
เหรอ
ผิดกับรัฐธรรมนูญไทยนะคะขอให้พวกเรามาช่วยกันทำบุญทอดผ้าป่า
โอ้ผมก็ตกใจคิดเอา เอาผมกลัวมันจะมีเรื่อง
ทำบุญเอาบุญกันมากๆนะคะ
อ๋อเอออาจจะอยู่ได้
ขอให้ทุกท่านจง มีความสุขความเจริญค่ะ
ผมว่าเออใช่ ผมมองเนี่ยมันเหลอ